สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมอยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผมมื้อนี้ เดินทางเข้าบ้านพักนะครับผมหลังจากไปทำบุญมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมทำบุญ อยู่บ้านนะครับผม แล้วก็มื้อนี้จะถึงเข้าบ้านพักแล้วพี่น้องตอนนี้เที่ยงนะครับผม หาหยังกินก่อนพี่น้องเอ้ยร้านเก่าร้านเดิมทรายมูลนะครับผมอยู่ทรายมูล ร้านนี้แซ่บ มองนี้ก็จะพูดเราพี่น้องเอ้ย พูดละวันที่14พี่น้อง13ซ้อมล้ำครับผม อื่นมีงาน12นะครับผม นี่ก็จะไปต่ำวันที่14พี่น้อง14แล้วเขาก่อนแก่นนะครับผม จัดการ เดี๋ยวสิบ่มีเวลาเห็ดนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวมีเวลาเห็ดมันก็ว่าหลายแต่ว่า ต่ำบางนี่แต่จัก2 เข็ม นะผมเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำพี่น้องไปเนี่ย กินข้าวกินน้ำก่อนที่ถึงบ้านพักนะครับผม กับมื้อนี้ก็ได้ของฝากนะครับผมเป็นกล้วย ไปฝากแพรวพราวชุดหมอลำชุดใหม่พี่น้อง FC เพิ่นตัดให้นะตัวนี้สวยนะครับผมสวยตัวนี้สวย เดี๋ยวพาไปกินข้าวกินน้ำโอ้ย นะครับพี่น้อง ร้านเก่าร้านเดิมพี่น้องครับผมร้านเก่าร้านเดิม ข้าวนะครับผมกินข้าวกินข้าวกินน้ำ ร้านเก่าร้านเดิมนะครับ ของแซ่บ แซ่บบางไดกินบางคันพี่น้อง นะครับผมคุณแม่อยู่ร้านทรายมูลทางโค้งพอดีนะครับผม เสียงดังได้ออกมาแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื่อนั้น มีงานมื้ออื่น
มีงานอยู่ไส
นะครับ แม่ค่ะมีงานอยู่
ไล่อยู่ตลอดติ
อันละเอียดครับ น้ำเป็นน้ำคืนเอาแบบเขาผักรวมหมูกรอบไข่ดาว ครับ ร้านนี้ร้านประจำมื้อนั้นมากับปิด
เออแม่ไปเกี่ยวเขา
มาจอดปั๊บโอ้ปิดสนอกไม่ได้กินแล้ววะ
แม่ ไปเกี่ยวเขาไปเกี่ยวเขา
นะครับ ยันตะโควิดเด้อ อีหลี
ว่ามีรอบสองนี่ติ
แมนเพิ่งจะมาทางใส่แมสเลยพี่น้องต้องป้องกันต้องป้องกันพี่น้องเพราะว่าโรคภัยมื้อนี้เขาแนมบ่เห็นนะครับ
แม่
จักไผเป็นบ่เป็นเขาบ่ฮู้อีกอย่างหนึ่งเขาอยู่ในโลกสังคมที่เจอแต่คนนะครับ ต้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมเอากินข้าวครับพี่น้องครับไปติดตามอยู่ที่บ้านพักนะครับ หลังจากกินข้าวพี่น้องเดินทางมาแล้วนะครับผม ถึงแล้วนะครับผมบ้านหินเหล็กไฟนี่ครับผมนี่ ทางเข้าบ้านบอสแพรวพราวเป็นสี่ละ ขี่เข้ามาขี่เข้ามานี่บ้านหินเหล็กไฟ ปั๊บ มีประตูโค้ง ผุนน้ำผุนออฟฟิศของบอส นี่ครับบ้านหินเหล็กไฟประตูโค้งนี่ครับพี่น้อง เข้าบ้านนะครับบัดนี้ ก็ต้องเปิดประตูปิดประตูด้วยครับผมเพราะหมาจะออกนะครับผม นี่ครับปึ๊บนี่เข้าออกปิดกรุณาปิดประตูด้วย เปิดประตูนะครับผมว้าย ถึงแล้วครับผม ถึงบ้านอย่างปลอดภัย โอ้นะรถเก๋งหน่อย รถทีมงาน จอดอยู่พุ่นครับ อยู่คนละแก่ละมุมย้ำนี่ครับผมอ่ะ จอดรถเรียบร้อยพี่น้องเอาของลงมานี่ครับผมของฝาก ของฝากของฝากนะครับ โอ้หลายสิ่งหลายอย่าง เป็นกล้วย ฝาก เจ๊ถวดนี่นะครับ ฝากเจ๊ถวดฝากบอดนะครับ หัวไฟอยู่เนี่ย เก็บของนะครับพี่น้อง ครับ ยายทวดเอิญกินข้าวพี่น้อง โอ้ยเข้ามาก็เจอน้องวินเลยครับผม น้องวินนะครับ
สวัสดีค่ะ มาหอดบ่าย
กำลังมาหอด
แต่บางอย่างมันจะกล้วยอยู่อ่ะ
กล้วยอันนี้เป็นกล้วยไข่ได้ป่ะนี่
เอาหน่อย
ข้างบนนี่เป็นกล้วยอันนั้นกล้วยน้ำว้า ข้างบนเป็นกล้วยน้ำว้าสุกแล้วพี่น้องนะครับ
แต่มันมีของมาใหายซุมือที่เย็นที่แนมเนาะ
โอ้กลับบ้านก็มีน้ำมาฝากแล้วเนาะ นี่พี่น้องเป็นกล้วยไข่ย่างดีเลยครับนี่ นะครับ ทางพุ่นก็จะเป็นตุ้ยนุ่ย
กล้วยไข่บอกใครวะ
ฮะ
กล้วยไข่บอกเลย
มันบอกทั้งปรี
ไหนที่บอก
ฮะ
สวัสดีครับ ซักขายครับ
ซักไข่น้ำเนี่ย
ฮะ
ซักไข่น้ำเนี่ย
จ้างดิ
จ้าง จ้าง
โอ้หมอแต่มาแต่งตัวดีก็มารอบนี้ไหม
เอาก็แต่งตัวดีเท่าไหร่ได้แล้วบ่บาปหลายสุเทียใส่ผ้าหิมอนติ
ฮะ
สุเทียเห็นใส่ผ้าหิมอนติเถอะ
สุเทียเห็นนั่นใส่บ็อกเซอร์ลงจากรถไหม
โอ้บ่บาปเนาะ <laughs> บอดอยู่ถึงบ่
บ่ ผมบ่แน่ใจกันครับมื้อนี้บ่ทันเห็นเราอยู่
บ่
เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับไปงาน
โอ้บอดแพ้ก็ยุ่งบนบ่
น่าจะอยู่ข้างบนแต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นสิไปในเมืองนี่
มื้อเนี่ย
แม่น
เอากล้วยมาฝากแล้วสนอก
อืม
ผู้ใหญ่บ้านไปใช้งานกับไผ
ไป มีตาลกับโจครับ
งานกับโจเอาตัวนี้คือบ่ได้ไป
ผมตัดงานครับ
ตัดงาน
ได้รับคำสั่งให้ตัดงาน
ตัดงานเมื่อวานนี่ติ
งานหลายงานครับ3-4งาน
โอ้ยไปขนของขึ้นไปใส่ทอเพิ่นซอยนั่น
ยืดใจครับ
อยู่ในกล้วยนั่น
โอเคครับ
ปิดประตูแล้วนะพี่น้องปิดประตูเรียบร้อยครับผมครับคุณ แต่ว่าโอ้ยปิดประตูพะนะกำลังจะไปปิดอันทัศนีเลยเสียวรถออกนะครับผม นี่เอาของมาฝากยายทวดก่อนพี่น้องมาตัวนี้เอามาให้เพิ่น <coughs> ของ ติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆนะครับผมพี่น้อง
กล้วย
กุรอยกุรอย คุณย้ายเถ่าให้ดังบุญนี่พี่น้อง
มันหยาลูกเอ้ย
ฮ้อนหญ้า
จ้า
กล้วยหลายแนว
กล้วย
เออขอบคุณ
กล้วยไข่ครับเนี่ย
อันนี้อันสุกแล้วเป็นกล้วยอันนี้
ขอ ไปอันทอดกระต้ม
สุกแล้วเป็นอันกล้วยนี่ยังก็เคิน
จ้าจ้าจ้า เอาขอบคุณหลาย
อันเดียวกันอันเดียวกัน
จ้า
คนละหวีเอามาแบบนี่พิเศษ
กล้วยไข่
เอออัน
กล้วยไข่นี่
กล้วยใส่
ได้คนละหวี อันหวีหนึ่งอยู่ไว้ในครัวไว้ให้เด็กหน่อยกินน้ำ
ขอบคุณหลายๆอันนี้เกิด เนี่ยเอาไว้ที่นึงมือนั่นเอานั้น ก็บอกพยาบาลแล้วผมเมื่อ
ได้ละบอสไปได้หรอ
อัน เพิ่นไปยโสกับนายเตยดิ
อ๋อนั่นครับเป็นไปในเมือง
แล้วบานนี้
อ๋อ
กินข้าวซะก่อนเด้อ
กินแล้วเด้ผมกินแล้วกับเขามานี่
เอา ไปกินแม่มื้อนั้นน่ะข้าวปุ้นนะ
ตุ้ยกินข้าวแล้วตีตุ้ย
ผมกินแล้วครับ กินเรียบร้อย
บ่กินบ่ข้าวปุ้น
กินแล้ว มันจักสองสามมือขึ้นที่สุกอยู่ดอกยาย
อัน เออ
ก็เดี๋ยวสุก
เดี๋ยวสุกกันละย้อนแสงว่าทั้ง
เปิดไม่เลยอ่ะ
กล้วย <laughs> มาฝากเนี่ยทวด
คุณหามาอีกวัน
คุณ พี่สาวแพรวๆนะครับผมจ้างผม
ต่อไป
เขาดอกหญ้าพร้อมแล้ว
น้องนาริตะนอนนะครับ
นี่อึดอึดเด้ เพราะว่าดอกหญ้านี่มันไม่ผู้ใดเฮ็ดเอง
ดอกหญ้ามันหลายดิ
บ่ไปลกหญ้าลกมันดำอึกซึกเบิ่งที่ละหมอลำ มันก็จะกินได้บ่หมอลำ
กินนี่ดำดำ
มันจะเป็นปลายหลายได้นอนนี่เนาะ
ก็เบิ่งในลูกคนขึ้นมาเบิ่งใน
ออกเป็น
เข้าไป
มันก็จะกินสมมุติ
โอ้มันเป็นดอกหญ้า
ฮอน
ฮอนแล้วก็เป็นเม็ดรวยๆอยู่
มันเอาเนี่ย
เก็บเป็นเม็ดงามนะ ขาวจันทาน
เอา มาหมอลำมันเบิดนี่ล่ะแต่ว่า หน้านี่เฮ็ดเอาเองนี่ เฮ็ดเอาเองมันบ่อันนี้
อ๋อ
ดอกหญ้าหลาย
เอาฝากยายทวดพี่น้องของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับผม
เออ เอาขอบคุณหลายๆเด้อที่หมอลำมีกล้วยมาฝากยายตัว
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นกินข้าวน้ำเพิ่นก็บ่กินแม่ก็
โอ้ยผมกินแล้วเนาะมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าหั่น
บ่มื้อแลงเด้
มื้อแลงก็ได้ <laughs> มื้อแลงครับผมมื้อแลงมากินข้าวไม่ยายทวดนะครับ
แลงมากินโลด เออแม่ก็เอาอันเลี้ยงข้าวต้มเนื้อไว้หั่นนี่นั่นกะสมว่ามีเดี๋ยวได้ต้ม
สมว่าซื้อมาติ
ใส่บอดเนาะมีก่อนท่านวางสิ
อ๋อไม่ต้อยขั้นเอา
ในต่อยแล้วขันไป
มันเป็นสิข่อยว่ามันเจ้าอันมันสมแห้งบ่หัน
ก็ดีด้วยผมว่า
บ่หมอนี่ว่าก็ดีแล้วกัน
ก็ดีดิ
พยาบาลมาสิลำขึ้นมา สมอีหยังนี่สั่น สมหัวหามึงแม่วะ เอ้ยสั่นแนวน้ำมันออกไปถึงตู้เย็นเนาะมันละเป็นขาวๆกินครับ
เออ
นึกลงตารางเอาหลุดเขาป้าซะคุณตีปากมึง
<laughs>
อย่ามาเว้าว่า
นี่ผู้จัดการ
เอาแม่สั่งปลาแดกกันบ่
นะครับ
เอาจักติด
ผู้ใดไปใส่ผู้น่ะ
มันละว่ามันสิเอาอันนั่นไปถิ่ม
หน้าตอนนั้นน่ะไปใส่ละ
น้องปลาให้สาเพิ่นว่า
ไปในเมือง
มันนำเพิ่นไปยโส นายเตย
นี่ผู้จัดการนะครับผม พี่น้องนะครับผมเดี๋ยวค่อยจังเอากันไหมนะครับพี่น้องฮอดแล้วครับผมตอนนี้เอา
ตกใจกล้อง
<laughs> ตกใจกล้อง
เฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่จริง
มานะผู้ใด
ครับผม
เอา
ของได้แค่ได้กล้องแค่
เอา
โตเดียวหรือสอง
ปิดชิปได้เลยครับมาบอกสาวๆนั่งลง
ไอ้มากล้วยไผ่อ่ะ
กล้วยไอ้มาให้
ชิมเลยเด้อ
ลอง
มาพี่มานั่งพี่ก่อนสวัสดีพี่น้องกันเร็วๆ
เดี๋ยวว่า
ขาดแค่ซิมมีอันซิมเน็ต
เอาเขาเบาเขาไปเบามือเลยไหม บอกผู้ใหญ่บ้านดิ
โอเคครับขาดได้
พี่น้องนะครับกล้วยเอาไปฝากบอสข้างบนแล้วนะพี่น้องฝากบอสฝากอาทวดแล้ว อันนี้ก็ไว้ไทยเด็กน้อยกินข้างล่างนะครับผมทำดีได้ดีหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตาม
กล้วยอันนี้นี่กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าอันนี้สุกแล้ว กินนะครับผม
กินแล้วอันนี้
แซ่บบ่
แซ่บเลยแต่ว่าอันนี้ยังเป็นแซ่บ
ที่เด็ดคือเป็นกล้วยอันนี้พี่น้องกล้วยเขาเรียกกล้วยไข่ รอบก้อนผมสิเป็นเอากล้วยหอมทองมาฝากนะครับผมกล้วยหอมทองแก้วทันพี่น้องก็เลยเป็นกล้วยไข่ นะครับผมมาฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้องเบิร์ดทุกคนนี่แหละ
กล้วยพ่อสบาย
กล้วยไข่เมื่อไข่
กล้วยไข่
มา
เอา
ไม่เอา
คือสีอ้วนเถอะ
กูเปรี้ยวมา
โอ้ย
เออ
โอ้ได้ยอดวิวหลายเนาะทายน้ำมัน เห็นวิวบอกหลายเลยว่ะ
เอา กินกล้วยเป็น
สวัสดีพี่น้องได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ให้ปูเปรี้ยวซักผ้าให้นะครับพี่น้อง
แม่บ้าน
โตละ500
นะหาร้อยขายอยู่หัน มาหอดแล้วพี่น้องมื้ออื่นเขามีงานเสาแรงเลยพี่น้อง กลางวันเช้าอยู่อย่าง
พี่เปรี้ยวทำอะไรทำความสะอาด
มุกดาหารว่าวะ
ทำความสะอาด
ย้ำคืนกับอยู่ ร้อยเอ็ดนะพี่น้องอยู่งานแต่งที่โรงแรมนะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราว แสงทองนะครับผมเต็มวงแมน
กินข้าว
แต่เขาไม่ได้เอาปูเปรี้ยวไปนะครับ
ไม่ได้ไปเพราะเปรี้ยวมีงานอยู่ออสเตรเลีย
ยังไปออสเตรเลียไปเลย
มีอีเวนต์ไก่เนาะ
หาเงินค่าเครื่องก็ไปตอนนี้ซักผ้าหาเงินค่าเครื่องนะพี่น้องน้องปูเปรี้ยว นะครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ผมให้การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์เบอร์สุขุมทุกคนด้วยพี่น้องนะผม ให้กำลังใจน้องเปรี้ยวผมไม่ต้องให้ดอกปูเปรี้ยวไม่ต้องติดตามเราด้วยพี่น้องเพราะว่าปูเปรี้ยวได้พิษแล้วผมพันได้แล้วผมตื้อนี่ต้อง
เอาได้พี่คือขอยังไม่ได้เอาเหรียญง่ายกันแลกกันเอา
เหรียญได้
เหรียญมา
เหรียญได้พัน
เอาไป
กี่พันลอยแล้ว
แบ่งเหรียญให้ผมจะเสี่ยวหนึ่ง
คลิปนี้จะลงที่ช่องปูเปรี้ยวนะคะ เอาเจ้าเป็นคนถ่ายแล้วข่อยไปลงช่องข่อยไหมแต่ขอซื้อไง100
ร้อยเหรียญนี่เลย
100กับ100ซื้อที่แบบว่าเอาลงช่องเฮาอะเนาะเราเป็นคนถ่ายเอาไปลงช่อง
ผมขายได้100 เหรียญมึงไง
ร้อยเดียวเขาเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
100
โอ้ย
คลิปเดียวได้3,000ก็ดีหมดแล้วดิ
ร่างกายกำลัง
เอานะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมให้การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานเบิร์ดสปูสุคนแสงทองฟินแลนด์นะครับผมมาหอดบ้านพักแล้วมื้ออื่นก็เตรียมตัวเดินทางไปทำงานพรุ่งนี้เรามีงานเช้าบ่ายนะครับโอ้เช้าเย็นโอ้ย
บ่ายเช้าเย็น
บ่ายแรง
เช้าเย็นนะครับผมบ่ายแรงนะครับ
แล้วก็อยากฝากไอ้แฟนคลับของพี่หนิงไปกดติดตามเปรี้ยวหน่อยนะคะ
ปูเปรี้ยวสรวน
ปูมานี่เอ้ย
แล้วก็อยากฝากไอ้แฟนคลับของตุ้ยนุ้ยไปกดเปรี้ยวเลยนะติดตามเปรี้ยวด้วย
เออ
เพราะว่าจะได้เยอะๆเหมือนกันไง
ชื่อช่องพี่เปรี้ยวเนาะไอ้ท็อปชาแนลนะ
โอ๊ย
ไอ้ท็อปชาแนลนะครับ
อย่ามารังแกเด็กในท้อง
เอาบอก เพื่อนดีๆ
ปูเปรี้ยวสรวนนะคะภาษาไทย
ปูเปรี้ยวสรวนปูเปรี้ยวสรวนนะครับผมถ้าแปลอีกภาษาหนึ่งก็ปูเปรี้ยวป่วงประมาณนี้พี่น้อง
สลวน
เอานะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมให้การติดตามทินกร ชาแนลปูเปรี้ยวสรวนตุยนุ้ยชาแนลน้ำตาลสดรสจัดจ้านน้องยีน SK ทุกท่านนะครับผม
น้ำตาลสดรสจัดจ้านคืออย่างวะ
ขอบคุณครับ
ซ่องเหรอ
โอ้ย
ปิดตัวไอ้ปิด
ปิดเลยซ่องนี่ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยครับปิดคลิป
ซ่องน้ำตาลสดอย่างไรปิดเลยบ่ได้บ่ได้บ่มีความหมาย
ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวจะเถียงกันหลายคนนี้บ๊ายบาย
บ่ได้บ่ได้